สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชาพรข้างน้อย รหัสนักศึกษา A6151010 ค่ะ
ดิฉันนางสาวทัศนวรรณประสานพิมพ์ รหัส A6151025 พวกเรากำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชธานีค่ะ ค่ะ และวันนี้พบกับครูบุ๋มค่ะ
ครูอีฟค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครูบุ๋ม
วันนี้นะคะเราจะมาทำหุ่นมือจากกล่องสบู่กันค่ะ
กล่องสบู่ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษสีค่ะ แล้วก็กล่องสบู่ค่ะ และจะมีกาวสองหน้าค่ะ และ กรรไกรค่ะ กาวค่ะ มีดคัตเตอร์ ปากกาเมจิกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนำกล่องสบู่รีไซเคิลนะคะ มาติดกาวให้แน่นค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่2นะคะนำกระดาษสีมาห่อกล่องสบู่นะคะ เลือกสีตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ เราห่อกล่องเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะวัดกล่องให้เป็น2ฝั่งนะคะ เป็นครึ่งกล่องนะคะ แล้วเราก็จะตัด เด็กๆตัดตามคุณครูอีฟเลยนะคะ เวลาตัดนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่สามารถใช้คัตเตอร์ หรือว่า มีดที่มันแหลมๆคมๆได้นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ ค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาวาดหน้าของหุ่นมือกันนะคะ เราวาดรูปเสร็จ เราเอาสี เมจิกสีดำนะคะ มาวาดตามรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามคุณครูอีฟเลยนะคะ เด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบ แต่วันนี้คุณครูอีฟวาดรูปฮิปโปนะคะ ค่ะ พอเราวาดเสร็จนะคะ เราก็จะมาลงสีกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การระบายสีของครูอีฟนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอน การตัดนะคะ ตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาตัด หน้าของฮิปโปให้เป็น2ส่วนนะคะ คือตัดตรงส่วนปากของฮิปโปนะคะ ค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำหน้าของฮิปโปมาติดใส่กล่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ ทำตามเหมือนคุณครูอีฟเลยนะคะ ติดด้านบนนะคะ ให้ขอบมันอยู่ระหว่างขอบของกล่องนะคะ ค่ะ ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ สำหรับหุ่นมือของเราจากกล่องสบู่นะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับหุ่นมือของเรานะคะ จะพัฒนาทางด้านไหนก็คือด้านทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาของเด็กของเรานะคะ แล้วก็เด็กๆสามารถนำไปพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราและด้านภาษาของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ทำเป็นหุ่นแล้วก็ไปเล่านิทานได้ใช่ไหมคะครูบุ๋ม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้ทางด้านสังคมด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะครูบุ๋มและครูอีฟก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย